คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและเป็นสื่อกลางในการใช้สมุนไพรใกล้ตัว และวิธีการใช้ชีวิตแบบชาวไทยย้อ และนำเสนอสาระดีๆที่มีประโยชน์ ด้วยความปรารถนาดีจากบัวหลวงมาแล้ว
อืมกล้องเป็นฝ้าพี่น้องมามาเมื่อนี้สิไปส่งกับข้าวพี่น้อง ข้าเจ้าดำนาพี่น้อง
ดำนาเขาเจ้าบ่มีเวลาเฮ็ดกิน
เขาบ่มีเวลาเฮ็ดก็ได้ไปส่งเขาพี่น้องนี่นี่นี่ยายบัวหลวงเป็นคนเฮ็ดตาเสน่ห์เป็นคนไปส่งพี่น้อง มาพี่น้องมาภายว่างเวียกว่างงานก็เชิญพี่น้อง เอาใส่ข้างหูมันก่อนพี่น้อง
จักเป็นหยังสมุนไพรวะนี่
<laughs> โอ้ยกล้องกับปีนพี่น้องขอโทษขออภัยไปพี่น้องไป ภายว่างเวียกว่างงานก็เชิญ ไป ไปส่งเข้าน้ำกันพี่น้องอย่าลืมมันเส้นเล็กเขาเด้อ ไปพี่น้องไปส่งข้าวก่อนว่าสิไปฮอดสาย ทางไปส่งข้าวส่งน้ำมันสิสะดวกสบายเฮาได้พี่น้อง เออทำกันพี่น้องไป ว่าสิไปฮอดสาย ทางไปหน้าประเทศไทยมันสิสบายเฮาได้พี่น้องไปเบิ่งเด้อ มีเสียงลมเสียงอย่างก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพราะอย่างขี่มอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ย พี่น้องความสะดวกความสบายพี่น้อง ก่อนที่ไปเฮาก็ต้องเติมน้ำมันก่อนนะพี่น้องเอ้ย น้ำมันเบิดพี่น้อง เหลือขีดแดง บ่สั้นแล้วสิได้จูงมาได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งรถพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเติมน้ำมันแน่พี่น้องขวดหนึ่ง เติมน้ำมันละพี่น้องว่าแล้วกัดมา ไทยว่างเวียกว่างงาน ไปพี่น้องไป ไปเบื้องน้ำกันว่าทางไปให้ไปหน้าทางไปส่งเข้าสร้างไปดำนา มันสิสะดวกสบายฮอดใส่เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งน้ำกันเด้อ ทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยทาง เอฟ ซี ฝั่งลาว ก็ขอเชิญพี่น้อง มาเบิ่งทางไปหน้าทางไปส่งเข้าน้ำกัน ว่าสะดวกสบายบ่ จักรยานซิ่งข้างหน้าพี่น้อง จักรยานซิ่งข้างหน้านะพี่น้องเด้อ ทางเส้นนี้ไปโรงงานสีตังพี่น้องไปอีกหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึงพี่น้องทางมาเส้นนี้ก็ไปอีกหมู่บ้านหนึงพี่น้อง ไปบ้านม่วงไปอำเภอผมก็สิเลาะเข้าไปส่งเข้านะให้นาเพิ่นพี่น้องว่ามันสิฮอดไส นี่เพิ่นเลี้ยงควายอยู่ข้างทางพี่น้องนี่ นี่คนเริ่มออกมาปลุกเฮือนปลุกซานอยู่รอบทางล่ะพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นได้พี่น้องสะดวกสบายบ่ นี่พี่น้อง ข้างทางสองข้างทาง ไปให้ไปนามีเฮือนมีซานพุกเฮือนพุกซานอยู่แหละพี่น้อง พุกเฮือนพุกซานหลายหลังพี่น้อง เลี้ยงงัวพี่น้องเลี้ยงงัว เลี้ยง นี่ป้าเพิ่นก็เริ่มรุดให้ไถนาแล้วพี่น้องมันสิเริ่มแปลนไปเบิดเลยพี่น้องนี่ จักน้อยก็บ่มีโคกบ่มีป้าให้ถ่ายสมุนไพรแหละพี่น้องนี่ ไปรอกันจักน้อยก็ฮอดพี่น้องนี่ผมมาส่งข้าวกันเลย เป็นใจพี่น้องให้หน้าตากล้าอยู่ข้างทางนี่พี่น้องนี่สบายขนาด พี่น้องเอ้ยจอดให้มาจอดอยู่ข้างทางดำนาเลยพี่น้องผู้ เป็นไงสบายบ่พี่น้องผู้ ทางไปหน้าประเทศไทยเฮาพามาส่งเข้า ติดถนนหนทางสะดวกสบายขนาดพี่น้องเอ้ย มาฝั่งนี้เพิ่นว่าเอาเด้อพี่น้องเด้อฝั่งนี้ ใส่เนาะไทยดำนาอยู่ทางใดเด้อบาทนี่ สงสัยอยู่พุ่นพี่น้อง สิไปถึกทางบ่ล่ะนี่ โอ้คนดำนาพี่น้องอยู่พวก รถสิไปฮอดบ่พี่น้อง สงสัยเศร้าเมื่อยเด้อพี่น้อง นี่แต่ทางซอยเข้ามาพี่น้องทางซอยเข้ามาบ่องมาส่งเข้าพี่น้อง โอ้เถียงอยู่นี่บ่พี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้ยเถียงหน้าก็สะดวกสบายขนาดพี่น้องเอ้ย ในที่สุดก็มาถึงแล้วพี่น้องเถียงนา บ่องเพิ่นดำนาพี่น้องมาส่งเข้าถึงที่เลยพี่น้องเอ้ย พวบ่องเพิ่นดำนาเพิ่นนั่งเศร้าเมื่อยพี่น้องผู้ นั่งเศร้าเมื่อยพี่น้องเมื่อยเฮ็ดได้ละ ใส่ละคน เอ้ยคนอยู่พี่พี่น้อง นั่งกระปุกกระปกนะพี่น้องผู้เมื่อย สงสัยสิพักเที่ยงพี่น้องเอ้ย มันดำหน้าเศร้าเมื่อยไข้ตะแดดบ่มีพี่น้องมันนี่ เพิ่นส่งมาเพิ่นสั่งข้าวไว้ ก็เลยได้มาส่งข้าวเพิ่นพี่น้อง นี่แหละครับผมบรรยากาศริมให้ริมนาริมถนนหนทางสะดวกสบาย ว่าแล้วก็มาส่งข้าวก็ห้อยข้าวไว้กับพี่น้อง บ่ห้อยบ่ได้เลยพี่น้อง เพราะหยัง ย่านหมากินพี่น้อง นี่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  ก็เลยสิห้อยไว้อยู่นี่พี่น้อง ปลอดภัยไร้กังวลพี่น้องอยู่นี่ ห้อยไว้เจ้าของเฮือน เจ้าของนาเพิ่นกะเห็นแล้ว เพิ่นสั่งข้าวเจ็ดกล่องพี่น้อง ก็เลยมาส่งเพิ่นฮอดนาพี่น้องเอ้ย ห้อยไว้อยู่นี่เลยเด้อ ขอบคุณครับบ๊ายบายพี่น้องทั้งหลาย สุดยอดสุดยอดเอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง บัวหลวงมาแล้วครับผมเป็นไดพี่น้องทางไปให้ไปหน้าประเทศไทยเฮา สบายเฮาใดพี่น้องส่งเข้าถึงที่ถึงให้ถึงนะ บ่ต้องยุ่งบ่ต้องยากเฮ็ดอาหารคู่มือนี่สั่งเอาเลยพี่น้องเอ้ยมาหน้ากับข้าวเดียวว่างห้าหกนาทีก็ฮอดพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ก็ขอจบครับผมขอขอบบุญขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ